ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Channel Ringing นะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้เราจะไป ช่องจอมกันนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งจะไปซื้อเสื้อรอดอที่กำลังใส่อยู่นี่นะครับซึ่งจะไปค่ายรอดอในวันที่ เก้า นี้นะครับผม วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ตุลา นะครับผม นี้เราจะมาเดินทางไปบ้านพี่ตะก่อนนะครับแล้วก็ กลับไปโอ้กลับไปแล้วก็ไปช่องจอมเลยนะครับ โอเคครับ แล้วไปกันเลยครับ ไปยัง
ไปแล้ว
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Channel Ringing นะครับวันนี้อยู่กันที่ ภูมิภูมิภูมิ ตากล้องของเราเราเป็นน้องภูมินะครับอ่ะมันก็ถือกันหน่อยนะได้ วันนี้เราอยู่ที่ช่องจอมมาร์เก็ตนะครับเป็น ตลาดขนาดใหญ่เขตชายแดนนะจ๊ะวันนี้เราจะมา ซื้อเสื้อนะครับเสื้อเขียวรอดอนะครับซึ่งเราจะไปรอดอกันเดือนหน้านะครับ วันที่เก้าเดือนอะไรวะผมพฤศจิกายน
อืม
พฤศจิกนะครับวันที่เก้าซึ่งวันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ วันลอยกระทงพอดีนะจ๊ะ ซึ่ง ถ้าใครคิดภาพไม่ออกมันเป็นยังไงครับนี่ทำตามรูปเลยนะครับ พลังว่ะ เดี๋ยวเราจะไป หาซื้อเสื้อกันกับพี่ภูมิสองคน นะครับขอบคุณครับ
มึงได้เอาอันนี้ไหมนี่ ไปเออนั่นแต่ถ้ามึงเปลี่ยนเนี่ย
ซื้อได้ป่ะจริง
แต่
ใส่ไงวะ ใส่ไม่เป็น ใส่ไม่เป็นเลย
ขับแบบถ่ายรูปนิ่งให้ดูได้ไหมถ่ายภาพนิ่ง เอ้าทำไมมันมันมีสีเหลืองๆด้วยอ่ะ ขี้ ขี้อยู่รอเช็ดตูดแล้ว
เฮ้ย
มึงถ่ายกูดิกูเพิ่งเฮียภูมิไม่ได้หรอกฮะ
กูบอกกูถ่ายรูปไม่เป็น ถ่ายวีดีโอไม่เป็น
ถ่ายแล้วใช่ไหมนี่
มึงถ่ายแล้ว
กุญแจกูหายไม่เอามาแซมเลย
ใช่ไหมถ่ายแล้วใช่ไหม
จะไปแขวน
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ยเหี้ยพี่
ตอนนี้นะครับเรามาถึงเออกูบอกไปแล้วนี่หว่าตอนนี้ เราได้เสื้อแล้วนะฮะไม่มี นี่นะครับ เสื้อเราดอสองตัวนะครับตัวละร้อยก็สองร้อย หมดตังค์ครับ คลิปสั้นๆนะมีเนาะไม่มีอะไรเนาะ ยาวแค่ตอนตอนตอนเดินทางมาแค่นั้น
เสื้อเฉยๆมั้งกูอะ
มึงจะทิ้งของไม่ดีเลย
มีมันมี
ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วนะครับยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงครับข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินนะครับ ครับเช้าครับเช้า
ต้องแดกหรอกไอ้สัตว์
ข้าวเช้า ไปเรามาหาข้าวกินกันเถอะ นี่ผู้ชม เห็นไหมนี่เห็นไหม นั่นแหละครับเสื้อกีฬาครับสโมสรครับสั่งจากสโมสรเทนะครับส่งตรงถึงช่องจอมครับ <laughs> ลิขสิทธิ์แท้ทุกร้านครับ นี่ ลิขสิทธิ์แท้ นี่ผู้ชมอันนี้เราอยู่ตลาดริมแม่น้ำนะครับช่องจอมริมแม่น้ำครับอันนี้ก็เป็นแม่น้ำลำธารจากเจ้าพระยาแท้นะครับไหลตรงนั้นผู้ชม
โมครับมันโมมากเลยครับทุกคน มันคือการโมของ
ครับ
โฟนนะครับอืม
แม่น้ำยาวมากท่านผู้ชม เป็น หลายกิโลเมตร เป็นร้อยสองร้อยกิโลเมตรนั้น ยาวข้ามจังหวัดเลยทีเดียว เรากำลังจะไปที่ที่เราจอดรถกันนะครับท่านผู้ชมครับ จอดอยู่ฝั่งนี้นี่ เดินลงไปอีก ยาวนะครับ ช่องจอมันใหญ่มากนะท่านผู้ชมนะเดินไม่หมดหรอก
อีกยาวไกล พื้นที่ประมาณแปดล้านกิโลกิโลเมตร
มันมีกี่ซอยวะ แปดบอกแปดหรือเก้าหรือสิบ
ไม่รู้
แปดซอยขึ้นนะครับมาเห็นมากสุดแปดซอยยัง ยังไม่ไปมากกว่านี้
เพราะมันมีไงมันถึงไม่เปิดเผยไอ้เหี้ยถ้ามีเปิดเผยทำไมวะ
กินข้าวอยู่ไหน
เอ้ย ไม่ได้คุยกับใครแล้วอกหักอย่างงงนะ
เย็ด
ก็นะครับทุกคน
ไอ้เหี้ยนี่กูไม่ถ่ายหรอกตอนแรก
โอ้โหคุณจะ
หน้าตาตอนแรกเกินเนี่ย
ถ่ายเพื่อนหน่อยก็ได้มีถ่ายเพื่อนหน่อยก็ได้
อ๋อโอเคโอเค
เออเนี่ยครับทุกคนครับก็
นาย
เสน่ห์แรงนะครับแบบ คนชอบเยอะมากเลยครับคนชื่อภูมิเนี่ยหันหันกล้องมาหน่อยครับเนี่ยคนเนี้ยครับ เขาบอกว่าโสดนะครับอืมแบบ
เฟซบุ๊กภูมิเจเล่ต้องภูมิเจเล่
แบบ โอ้ทำร้ายจิตใจแฟนตัวเองมากเลยครับบอกว่าโสดอะคิดดูนะครับทุกคน
โอ้ยเหี้ยกูไม่มี สัตว์
เชื่อดูไม่โคตรเก่า นี่นะท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึง
เดี๋ยวกูมองไม่เห็น
ที่จอดรถของเราแล้ว
เพิ่งแป๊บนึงกูมองไม่เห็น
ที่จอดรถของเราแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับตัวนะครับเห็นรถพิตะนะครับเด็กเป็ดๆ
นี่ครับ
นี่ครับ เขาใส่ไรซิวครับ
ลอตเตอรี่ช่องจอม เฮ้ย
เออผู้ชม
กูเนียนถ่ายหมดเลย
ชมนี้ครับ
อ๋อมีเพื่อนเก่งลิงด้วยใช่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 
แบบ ชับหมี โอ้ไม่ได้พูดไม่ได้ครับพูดไม่ได้ช่องบิน เฟรมเจ๊ง
อะไรนะคำว่าเก่งลิงนะ
เย็ดเอกอาสมัตดอก นี่นะท่านผู้ชมครับช่องจอมก็ไม่ใช่
ฮะ
มีแค่ของใช้นะครับมี
เอาอันไหนยี่ห้าป่ะ เอาแบบนี้ใช่ไหม
อาหาร ขนม
เอาแบบนี้อีกอันหนึ่งครับ
เยอะแยะครับผม อันนี้เป็น
เอา
ข้างหลังนะครับอันนี้เป็นที่จอดรถข้างหลังนะฮะ
มึงเอาเงินมึงมาเลยเจ๋งกูหมดเงินแล้ว
ไอ
มีแบบกล้วยไหมครับ
ทางเข้าอยู่ฝั่งข้างหน้าฝั่งนู้นนะครับผม
แบบกล้วยเท่าไหร่ครับ
ใหญ่มาก
ยี่สิบ
นะฮะ
เอากล้วยหนึ่งครับ
ก็มีของกินมีอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะ
อ๋อกล้วยกล้วยอ๋อโอเคโอเคเข้าใจอยู่
กล้วยนี่ใส่ถั่วไหมครับ
นี่ท่านผู้ชม ของน้องมี่นะฮะ
โอ้ยมึงถามมากจังมา
อ่ะทำไมอ่ะทำก่อนซื้อไม่ได้ไง
ได้แล้ว มีกินโชว์หน่อยก็จะปิดคลิป
มีสมองไง
กูจับเอาหน้าถลายน้ำตัวนี้แหละ
มึงซื้อ มึงซื้อก่อนแล้วมึงถามอ่ะ
กินโชว์กินโชว์
ถามได้ว่ามีมะพร้าวไหมเออ
ปิดคลิปปิดคลิปโอ้ โอ๊ตปิดคลิป
เอ้ยกูลืมไอ้เหี้ย
แองชัน
กูหล่อเท่แค่นั้นแหละ
ไอติมนะครับ
ครับ
กูเจ็บคออยู่กูเด็ก
อร่อยมากครับ
หล่อเท่ทำโสดด้วยโสดโสดโสด
ของเย็น
เดี๋ยวกินกินนะฮะกินกิน
โสดโสด
อืม
ฝน